อยู่ในความรักพระองค์ ทุกวันเวลา ข้าอยากสรรเสริญ ทุกวันเวลา ข้าขอพระคุณแด่พระเจ้าสูงสุด ผู้สมควรสรรเสริญ
แด่พระเจ้า
ขอสรรเสริญ
ด้วยคำสรรเสริญ
นู่น
แด่พระเจ้า
เออหน่วยนี้ก็ต้องมีพลัง
จาก หัวใจ
แบบนั้นเลยนะ อ่า
ขอสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่
พลังล้นเหลือนะ วิญญาณของการกู้ชาตินะ เกิดขึ้นใน
ทรงเคลื่อนไหวในเรา
จิตใจ ของเธอ เสมอนะฮะ
อาเมน
อ้าวนี่แหละครับ
แห่งพระวิญญาณ
ของแท้แน่นอนไม่เคยมีเปลี่ยน
เติม
อาเมน
อุดมการณ์ไม่เคยเปลี่ยนนะ
ชัยชนะให้เต็มหัวใจ
วันนี้ได้ขวดลีโอไปกี่ขวดครับ
ให้ความยินดีเต็ม
สี่ขวด
รถมันจะหนักขึ้นไหมฮะ
ล้นภายใน
อหน่วยบริบูรณ์
อำนวยบริบูรณ์
ถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ้าชั่วนิจนิร
นะครับ เอ่อในช่วงที่ทำหน้าที่นะ
ันดร์
ผมก็ไป ผมก็มีสำนักที่นู่นมีห้องส่วนตัวที่บ้านคุณแม่
ตาหน่อย เอาไม่อ่า
นะครับ
ใครใครยังไม่มีตาเอาเอา
อืม นู่นพลเอกอนันต์นะฮะ
เออ
นะ
เอามาแปะแปะ
มาแปะมาแปะมามามา
แต่หน้า แต่หน้า
พวกเราก่อนพวกเราก่อน
รู้สึกลูกสาวอยากได้บ้างอะตานะฮะ
เออเอา
แปะแปะแปะเร็ว
เอาแปะให้หน่อย
เอาไปให้ลูกก่อนนะ ลูกสาวต้องการมากมอง
เออ นั่นนะแปะก่อน
ทำไมเราไม่มีเหมือนเขาเลยนะฮะ
เออ แปะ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 
อ่า
ยกซ้ายขวาซ้ายขวา
อ่า
เออ
นะครับ
นะใครหลังโล่งมานะ
หนูหนูหลังโล่ง
หลังยังโล่งมา
เวลาลงรถเขาจะได้
เฮ้ยของผมแปะแล้วใช่ไหม
เออลงรถจะได้รู้เอา
แปะแล้วแปะแล้วครับ
เอาแปะยัง
หนูหลัง หนูหลังโล่ง
เฮ้ยหนูเล็กไปนะเพราะว่า
ไม่หนูหนูหลังโล่ง
เออแปะหลัง แปะหลัง
หนูหลังโล่ง
แปะหลังเออข้างหลัง
ลูก ลูกเล็กไปว่ะ คนจะมองเห็นหรือเปล่า
เอออันใหญ่เอามา
กลาง
มาลูกมาหันหลังมา
พลังศรัทธา
หันหลังไปลูก
หันหลังมาลูก
เอ้ย
นี่
เออ
คราวนี้นะ ของแท้แน่นอน
เออเอา เสยผมคุณไป
อันเล็กเหลือสักสองอันไหมข้างหน้า ผมยังไม่มี
เป๊ะเออ
เอาเอาเอา
ฮะเอาเอาข้างหน้าอันเล็กๆมาสองอันมา
เออ เอาโน่น
คนละขับก็แปะด้วยนางจ้า
เอาแตะแปะแปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่รู้
เออ
โอ้นี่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 
ว่าคนละกลุ่ม
ซ้ายแม่แปะแบบเราเนี่ย
เดี๋ยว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 ลอกให้ลอกให้
แปะแบบเราเนี่ย
ครับ
นี่นี่ดู
เอานี่
อ่า โอ้โห
เอา
นี่
เออ ตั้งเหรอข้างหลังมาเพียบ
นี่มอบให้ next gen ไปเลย
เอา
ขอขอค่ะ
ไปแปะ
ข้างหลังมา
รู้รู้มา
เพื่อจะเป็น
เพียบ
มามามา
ทีมหน้า
นี่แปะอย่างนี้นะซ้ายขวา
ใหญ่พอไหมลูก?